ตอนนี้ก็เลิกงานแล้วครับ ก็ แม่น้องชมพู่ก็อยู่ด้านในครับกำลังทาสีเก็บสีห้องน้ำอยู่ ไปครับ เตรียมตัวกลับบ้านแล้วไปดูครับไปดูห้องน้ำ ติดกระเบื้องฝาก็ใกล้เสร็จแล้วไปกลับบ้าน นะครับ
เหลือนิดนึงเหลือนิดหน่อย
คนขยัน
ใกล้จะหมดแล้ว
บ้านตัวเองเอาจริงจัง
ใช่แอบไปทำด้วย
<laughs>
เทปหมดไม่ได้ซื้อเทปมา
นั่นก็ วันนี้ก็เข้าโกบอนอยู่ไม่ได้ซื้อ
คิดว่ามันใกล้จะเสร็จแล้วแหละก็เลยไม่ซื้อแล้วไม่มี
ไม่เป็นไรมันเป็นวงกบสีขาว
ใช่
เก็บนิดๆหน่อยๆเลอะนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไร
ถ้าใครมันจะมาเล็งสี
ใช่
ของอะไรก็ตามก็แล้วแต่เลยนะ
วันนี้ก็งานสีก็มีอยู่3คนครับ3ช่าง ผมก็ นี่งานผม ติดกระเบื้อง วันนี้เริ่มติดเป็นวันแรกครับ ก็ใกล้เสร็จแล้วพรุ่งนี้อาจจะเสร็จ ปูเสร็จก็ยาแนว แล้วก็ให้แม่น้องกับเขาเจ้าที่เข้ามาทำสี แล้วก็ติดเครื่องทำน้ำอุ่น ติดราวตากผ้าพวกนี้นะครับก็เสร็จถือว่าเสร็จ ก็จะเป็นออกไปด้านนอกเป็น ที่จอดรถ นะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆกลับบ้านกัน
พรุ่งนี้ก็มา กลับทำไม
ใช่พรุ่งนี้ก็มา
พรุ่งนี้ก็มา
นี่ จะมากี่โมงพรุ่งนี้จะมากี่โมง
มาแต่เช้า10 โมง
<laughs> ได้เหรอ
10 โมง
เมื่อวานหยุดครับวันอาทิตย์หยุดวันนี้เพื่อนๆทำงานไม่กินข้าวเที่ยงเลยครับไม่พักเลยวันนี้
กลับก่อนเลยเดี๋ยวสีหมดกระป๋องนี้เข้าไปแล้วนิดเดียว
ไปเดี๋ยวเรากลับก่อนนะ
เออ
กลัวไอ้เท่รอดิรอเธอ
โอ้ หยิบตังค์ให้เลยในกระเป๋าในรถน่ะ
เออ
720
จ้ะ ไปแล้วครับกลับบ้านก่อน ไป นี่ ลุงอองก็ เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าจะกลับบ้านกันแล้ว เอาไหมค่าแรงวันนี้ เอาค่าแรงไหมวันนี้นี่ครับอาหารเที่ยง ไม่มีใครกินสักคนแม่น้องซื้อปลาเผามา ไม่มีใครพักกินข้าวเลยครับวันนี้ลุยเต็มที่ <laughs> เก็บของไม่หมด เก็บของไม่หมดเก็บของไม่หมด บันไดก็เสร็จแล้วครับ เหลือทำราว เอา ลูกอ่องเอาไว้กินเลยให้เทกินเลย ครับบันไดก็ เสร็จเรียบร้อย ก็เข้าไปเก็บ งานอยู่ในห้องน้ำติดกระเบื้องฝาห้องน้ำก่อน แล้วก็ราวเดี๋ยวค่อยทำพร้อมกันกับที่นั่ง จะเป็นที่นั่งเหล็กนะครับทำเป็นเหล็กเหมือนร้านกาแฟอเมซอนพวกนี้แหละครับ ทำเป็นที่นั่งด้านหน้าระเบียง เราจะติดราวพร้อมกันเลยครับติดราวบันไดพร้อมกันเลย ภายในก็น่าจะเสร็จพรุ่งนี้น่าจะเสร็จเรียบร้อยครับ ทาสีภายในเพราะว่ามันเป็นสีขาวเก็บงานง่ายหน่อย ส่วนด้านนอกก็น่าจะเป็นสีฟ้า ก็ต้อง ค่อยๆทำครับด้านนอก มันสูงด้วย แม่น้องก็เก็บสีนิดหน่อยก็จะกลับแล้วครับ นี่ หน้าจั่วด้านหน้าก็ยังไม่ได้ทา ยังไม่ได้รองพื้นเลย ก็เอาเท่าที่ทำได้ก่อนครับ ภาพรวมๆก็จะประมาณนี้ ก็ด้านข้างก็จะรกหน่อย พวกกล่องกระเบื้อง ถังสี ยังไม่ได้เก็บครับจะเก็บกวาดทีเดียวเก็บทยอยเก็บครับแต่มันไม่ไหวครับมันเยอะ เก็บแล้วก็ซื้อมาใหม่มันก็เยอะ จะขัดสีพวกเสาต้นเสาก็จะขัดแล้วก็จะแต่งเสาให้มันใหญ่กว่านี้นิดนึงครับ จะใช้หิน ถ้าไม่ใช้หินก็ใช้อิฐ ก้อนเล็กๆอ่ะอิฐเผาอิฐแดง จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวกลับบ้านครับมัน จะได้เข้าสวนยางต่อด้วยอากาศมันก็เริ่มหนาวแล้วจะเทไม่ยอม นั่งในแคปนั่งท้ายตลอด ไปครับกลับบ้านกันครับ ก็เหมือนเดิมครับขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณครับสวัสดีครับ